สวัสดีครับทุกคนครับลุงนินูจากช่องกูรู้ปลาคาร์ฟนะครับวันนี้ลุงนินูมีคอนเทนต์นะครับที่อยากจะนำเสนอให้กับทุกคนนะครับเผอิญเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับลุงนินูได้มีโอกาสไปฟาร์มของรุ่นน้องของลุงนินูนะครับทำธุรกิจเกี่ยวกับปลาคาร์ฟแต่ตอนนี้เริ่มจะหมด passion นะครับก็เลยไม่ได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับปลาคาร์ฟแล้วนะครับพอดีลุงนินูไปเห็นปลาอยู่ชุดหนึ่งปลาชุดนี้นะครับไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่เพราะว่ารุ่นน้องของลุงนินูแทบจะไม่ค่อยได้ให้อาหารเลยปลาตัวยาวเป็นงูเลยนะครับปลาอายุสามปีเนี่ยยาวมากเลยลุงนินูก็คิดว่าเอ้ยน่าจะลองทำคอนเทนต์ให้กับเพื่อนๆน้องๆหรือว่าผู้สนใจที่สนใจเกี่ยวกับปลาคาร์ฟอยากจะหาอาหารมาขุนปลาคาร์ฟนะครับแล้วลุงนินูก็เผอิญไปเปิดใน Facebook นะครับเห็นว่าอาหารปลายี่ห้อหนึ่งนะครับสามารถที่จะทำให้ปลาอ้วนล่ำได้อ่าย้ำนะครับเป็นอาหารปลาที่ลุงนินูซื้อนะครับไม่ได้ขอสปอนเซอร์หลังจากการทดลองได้ผลยังไงแล้วเดี๋ยวลุงนินูจะมาแจ้งให้ทุกคนทราบครับก่อนที่เราจะไปชมปลา ที่ลุงนินูเตรียมไว้เพื่อที่จะทดลองกับอาหารตัวนี้นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับช่องครูรู้ปะครับกดแชร์ให้ด้วยนะครับสุดท้ายเลยฝากกด subscribe นะครับไปชมปลาที่ลุงนินูเตรียมกันไว้เลยครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้ ปลาพร้อมลุงยังไม่พร้อมพร้อมแล้วสิครับพร้อมแล้วก็คือปลาก็แช่ยาสลบนะครับเพราะว่ากลัวจะกระโดดอ่าอันนี้นะครับก็เป็นที่วัดไซส์ปลาอ่าที่วัดไซส์ปลานะครับสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ Made in Japan นะครับอันนี้ได้มาตรฐานเดี๋ยวลุงก็จะเอาปลาครับไปเช็คไซส์คร่าวๆนะครับ เพื่อเปรียบเทียบคลิปก่อนที่จะลองอาหารกับหลังที่เราได้ทดลองอาหารแล้วนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าลุงไม่ได้ขอสปอนเซอร์จากอาหารปลามานะครับลุงซื้อมาเพื่อที่จะมาทดลองได้ด้วยตัวเองนะครับแต่ก็ จะ พูดแบบตรงไปตรงมานะครับหลังจากใช้อาหารปลาแล้วนะครับมาดูปลากันก่อนครับว่ามีปลาอะไรบ้างแล้วหน้าตาเป็นยังไงครับนี่อยู่นี่นะครับ ทุกคนครับตอนนี้ลุงนินูจะย้ายปลามาทีละตัวนะครับมาเช็คไซส์แล้วก็มาดูภาพรวมในบ่อนี้ เพื่อง่ายต่อการถ่ายทำนะครับลุงได้วางยาสลบนะครับไม่ได้เป็นการทรมานปลานะครับเป็นการ save ปลาก็ต้องวางยาสลบเพื่อไม่ให้น้องกระโดดหรือว่าดิ้นจนเกล็ดหลุดนะครับมาดูครับตัวที่หนึ่งนะครับเป็นปลา อันนี้เป็นปลานะครับไม่ใช่งูนะครับอันนี้น้องสลบอยู่เป็นปลาอาซากิตัวที่หนึ่งนะครับตัวที่หนึ่งก็เช็คไซส์ก่อนนะครับ ประมาณสัก สี่สิบเก้าเซนนะครับสี่สิบเก้าเซน ตัวยาวเป็นงูเลยนะครับเดี๋ยวน้องจะฟื้นอีกทีนะครับตัวที่สองนะครับ โอ้โห <laughs> อันนี้ก็ ยาวมากแล้วครับเห็นแล้วน่าสงสารนะครับลุงถึงต้องขอซื้อมาเพื่อที่จะมาดูแลนะครับแล้วก็มาฟื้นฟูน้องนะครับว่า จะกลับมาได้หรือเปล่านะครับปลาสามปีนะครับปลาสามปีย้ำนะครับอันนี้เป็น เชิงความรู้นะครับอันนี้ขนาดประมาณนะครับสี่สิบห้าเซนนะครับสี่สิบห้าเซน สองผ่านไปแล้วนะครับสองตัว ตัวที่สามนะครับก็ยังเป็นสายพันธุ์อาซากิอยู่นะครับตัวนี้น่าจะใหญ่หน่อยนะครับน่าจะใหญ่หน่อย อ๋อตัวนี้ใหญ่หน่อยนะครับประมาณสักห้าสิบ ห้าสิบสามนะครับห้าสิบสามเซนติเมตร มาถึงตัวที่สี่นะครับก็เป็นสายพันธุ์อาซากินะครับท้องแดงแก้มแดงแล้วนะครับ มาเช็คไซส์นะครับขอย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับเมื่อกี้เราวัดได้ห้าสิบเจ็ดนะครับ ห้าสิบเจ็ดไม่ใช่ห้าสิบสามนะครับห้าสิบเจ็ดตัวนี้น่าจะใหญ่สุดนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นอาซากิ ประมาณสี่สิบเก้านะครับสี่สิบเก้า ก็ตัวต่อไปนะครับก็ยังคงเป็น <laughs> ตัวนี้ งูยังไงอย่างนั้นเลยนะครับงูยังไงอย่างนั้นเลย อ่า ตัวนี้ลุงคิดว่าน่าจะประมาณสักสี่สิบห้านะครับสี่สิบห้า อ่าสี่สิบห้าครึ่ง สี่สิบห้าจุดห้ามาถึงตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้าย <laughs> ดูครับ <laughs> เห็นแล้วสงสารครับเลยต้องขอซื้อมานะครับเพื่อดูแลต่อแล้วก็จะทำคอนเทนต์นะครับว่าอาหารปลาที่ลุงนินู เห็นใน Facebook กำลังแชร์กำลังดังนะครับว่าจะสามารถกอบกู้วิกฤตของน้องซึ่งอาจจะเป็นแบบปลาเหมือนผอมเป็นโปลิโอนะครับให้กลับมาอ้วน เช่นดังเดิมได้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นคาราชิกอยนะครับคาราชิกอยโอ้ตัวนี้ก็ประมาณสักห้าสิบ สองนะครับห้าสิบสอง ห้าสิบสามเซน อ่า ก็เดี๋ยวรอสักครู่นะครับให้น้องฟื้นขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็จะถ่ายภาพรวมนะครับว่า น้องมีสภาพอะไรยังไงนะครับแล้วก็จะย้ายลงไปในบ่อที่ลุงนินูใช้ condition เพื่อทดลองอาหารปลาในวันนี้ครับ ก็มาถึงอาหารปลานะครับที่ลุงนินูได้สั่งมาเพื่อทดลองใช้นะครับก็ถ้าเกิดใครอยากจะใช้อาหารปลายี่ห้อนี้นะครับก็สามารถที่จะ support ลุงได้นะครับโดยสั่งผ่านช่องทางนะครับ ไลน์ แอท เอ็ม เอ็ม โคยฟาร์มนะครับอย่าลืมนะครับ แอท ไซน์ เอ็ม เอ็ม เค โอ ไอ โคยแล้วก็ F A R M นะครับ แอท ไซน์ เอ็ม เอ็ม โคยฟาร์มนะครับก็นอกจากอาหารปลาก็ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆที่ใช้ในการเลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับนะครับไม่ใช่ไม่ไม่ว่าจะเป็นวัสดุกรองยารักษาโรควิตามินจุลินทรีย์อะไรต่างๆนานารวมถึงนะครับบริการล้างบ่อปลาคาร์ฟนะครับ ล้างช่องกรองของบ่อปลาคาร์ฟกรุงเทพและก็ปริมณฑลในราคาที่ทุกคน จับต้องได้นะครับไม่แพงแล้วก็ไม่ถูกนะครับก็ support ลุงได้นะครับอาหารปลาชนิดนี้นะครับก็ยี่ห้อจัมโบ้โค่ยนะครับ จัมโบ้โค่ยตอนนี้ดังมากนะครับใน Facebook ตอนนี้ลุงนินูก็เริ่ม สั่งนำเข้ามาจำหน่ายนะครับ ก่อนที่ลุงนินูจะสรุปผลนะครับก็สามารถที่จะ ทดลองไปพร้อมๆกับลุงนินูได้นะครับราคาไม่แพงนะครับราคาไม่แพงเดี๋ยวลุงนินูก็จะแจ้งไปอีกทีนึงนะครับหรือว่าสามารถทักผ่านช่องทาง ไลน์ แอท เอ็ม เอ็ม โค่ยฟาร์มได้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับอาหารปลายี่ห้อนี้เดี๋ยวไปดูปลากันต่อครับว่าปลาฟื้นจากยาสลบแล้วมีอาการเป็นยังไงแล้วก็หน้าตาปลาเป็นยังไงหลังจากที่ว่ายดุกดิกดุกดิกแล้วครับอยู่นี่ครับ ทุกคนครับตอนนี้น้องปลานะครับได้ฟื้นจาก ยาสลบแล้วนะครับก็เริ่มว่ายนะครับตั้งตัวได้แล้วนะครับน้องปลาก็อยู่ตามนี้นะครับตากล้องของลุงนะครับยังบอกเลยว่าปลาชุดนี้น่าเกลียดมากนะครับดูผอมยาวเป็นงูเลยนะครับเห็นไหมครับว่าโอ้ยตัวนี้ครับผอมมากๆนะครับ ชุดนี้นะครับลุงนินูได้มาหกตัวนะครับหกตัวลุงนินูก็จะเลี้ยงในบ่อสิบตันนะครับโดยใช้อาหารปลายี่ห้อจัมโบ้โค้ยสูตรเร่งโตนะครับชนิดเดียวเลยนะครับเราต้องการสร้างกล้ามเนื้อให้กับน้องปลาได้อวบได้อิ่มได้สมบูรณ์อย่างเต็มที่นะครับวันหนึ่งที่แผนของลุงนินูก็คือวันหนึ่งก็ให้ประมาณสักหกมื้อนะครับหกมื้อก็ให้ให้ให้อยู่ตลอดนะครับ มาดูแล้วหลังจากนั้นนะครับวันนี้ที่เราทำคลิปกันเนี่ยวันที่สิบสองพฤศจิกายนนะครับเราใช้ระยะเวลาในการทดลองเนี่ยคร่าวๆนะครับประมาณหนึ่งเดือนนะครับสามสิบวันก็วันที่สิบสองธันวาคมนะครับเราก็จะมาจับน้องปลาขึ้นมาเช็คแล้วก็มาดูความสมบูรณ์แล้วก็ดูอัตราการแลกเนื้อของอาหารที่เราได้ใช้เลี้ยงอาหารได้ใช้เลี้ยงปลาชุดนี้กันอีกทีนึงครับว่า มีทิศทางไปในทางไหนนะครับน้องจะกลับมาอวบอ้วนได้ไหมนะครับ ย้ำนะครับชุดนี้เป็นปลาซันไซนะครับหรือว่าปลาเข้าปีที่สามอายุสองปีประมาณสองปีหกเดือนนะครับก็ใหญ่สุดตัวนี้นะครับห้าสิบเจ็ดเซนนะครับใหญ่สุดตัวนี้ก็ประมาณสี่สิบสาม สี่สิบสี่เซนนะครับตัวนี้ก็ประมาณห้าสิบต้นๆนะครับดูตัวนี้ครับน่าเกลียดมากเลยนะตัวนี้ที่ซื้อมาด้วยความสงสารนะครับสงสารน้องครับถ้าเกิดปล่อยให้อยู่กับน้องเจ้าของเดิมเนี่ยลุงคิดว่าไส้แห้งแน่นะครับไม่สามารถที่จะกู้ให้กลับมาได้แล้วนะครับตัวนี้ก็เช่นกันนะครับผอมมากๆนะครับผอมจนน่าสงสารเลยนะครับ ก็ มาดูผลกันครับว่า วิธีการ condition ของลุงนินูนะครับโดยใช้อาหารปลาที่กำลังฮอตฮิตใน Facebook ในช่วงนี้มากๆนะครับจะทำให้น้องกลับมาสวย มากกว่าเดิมได้เท่าไหร่นะครับก็ฝากติดตามนะครับช่องกูรูปลาคาร์ฟนะครับก็พยายามจะทำคอนเทนต์ที่มีทั้งความรู้นะครับแล้วก็ เขาเรียกว่านวัตกรรมเกี่ยวกับ วงการปลาคาร์ฟนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือผลิตภัณฑ์ของลุงนินูเองนะครับเพื่อที่จะเอามาหล่อเลี้ยงช่องกูรูปลาคาร์ฟแล้วก็ฟาร์มของเรานะครับย้ำอีกครั้งนะครับบริการของเรานะครับนอกจาก ล้างกองบ่อปลาคาร์ฟดูแลปลารับเคลื่อนย้ายปลาครบวงจรเกี่ยวกับปลาคาร์ฟแล้วนะครับเราก็ยังมีอาหารปลาอุปกรณ์ในการเลี้ยงปลานะครับยาวิตามินทุกอย่างนะครับครบวงจรนะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอด เอ็ม เอ็ม Koi Farm นะครับอย่าลืมนะครับแอดนะครับ แอดไซน์ เอ็ม เอ็ม Koi Farm รับประกันว่าอาหารและก็ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับราคา เทียบกับท้องตลาดไม่แพงไม่ถูกกว่ากันนะครับเป็นราคากลางๆที่ทุกคนสามารถจับต้องได้แต่เราย้ำในเรื่องของการบริการนะครับแล้วก็การจัดส่งที่รวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยนะครับก็ฝากด้วยนะครับ ไลน์ แอด เอ็ม เอ็ม Koi Farm นะครับก็วันนี้นะครับปลาชุดนี้ลุงนินูก็จะนำลงไปเลี้ยงในบ่อสิบตันโดยใช้อาหารปลาที่ลุงนินูเตรียมไว้นะครับโดยที่เราซื้อมาเองนะครับ ถ้าเกิดใครที่อยากจะเห็นปลาชุดนี้ว่าอีกหนึ่งเดือนจะมีแนวโน้มไปทางไหนก็ฝากกดตามนะครับ ฝากกดติดตามช่องกูรูปลาคาร์ฟนะครับแล้วก็ฝากกดแชร์ให้กับเพื่อนๆที่สนใจเกี่ยวกับปลาคาร์ฟนะครับได้เข้ามาชมช่องกูรูปลาคาร์ฟ by ลุงนินูด้วยนะครับวันนี้ลุงนินูกันแล้วก็น้องปลาหกตัวนี้ก็ลาทุกคนไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ